สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาแสดงว่า y เนี่ยเท่ากับ x กำลัง 4 ส่วน 2 บวก 3x กำลัง 2 เนี่ย เป็นคำตอบเฉพาะของสมการเชิงอนุพันธ์หรือเปล่านะครับ โดยสมการที่เขาให้มาคือตัวนี้ d กำลัง 2 y by dx กำลัง 2 ลบ 6x กำลัง 2 ลบ 6 เท่ากับ 0 นะครับ เราจะดูว่ามันเป็นคำตอบเฉพาะของสมการเชิงอนุพันธ์หรือเปล่านะครับ ไอ้ d กำลัง 2 y by dx กำลัง 2 เนี่ย มันจะเหมือนตัวนี้ ก็คือการ diff สองครั้งนะครับ ดังนั้นเราก็จัดเลยว่า dy by dx ของ x กำลัง 4 ส่วน 2 บวก 3x กำลัง 2 นะครับ ตอนเนี้ยเรา diff มันครั้งหนึ่ง มันก็จะได้ 4 กำลัง 4 ตบกำลังลงมานะครับ แล้วก็เอาเลขกำลังลบ 1 จะเป็น 4x กำลัง 3 ส่วน 2 บวก ตบกำลังมา 2 คูณ 3 คูณ 2 เป็น 6 กำลัง 2 ลบ 1 ก็จะเหลือ 1 นะครับ มันจะเป็น n x n ลบ 1 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ตบกำลังลงมากำลังลดลงไป 1 นะครับ ก็จะเป็น 6x ดังนั้นเรา diff ครั้งแรกเนี่ย dy by dx เนี่ย มันจะได้เอา 4 มาหาร 2 ก็จะเท่ากับ 2x กำลัง 3 บวก 6x นะครับ ตอนเนี้ย dy by dx เนี่ย มันได้ 2x กำลัง 3 บวก 6x ตอนเนี้ยเราไอ้ d กำลัง 2 เนี่ย คือ diff อีกครั้งหนึ่งนะครับ d กำลัง 2 y by dx มันก็คือ diff อีกรอบหนึ่ง 2 คูณ 3 เป็น 6 เป็น 6x กำลัง 2 diff บวก diff 6x 6x กำลัง 1 มันก็คือ 6 คูณ 1 เป็น 6 นี้นะฮะ ดังนั้น d กำลัง 2 y by dx กำลัง 2 ก็คือ diff ครั้งที่ 2 เนี่ย ได้ 6x กำลัง 2 บวก 6 ตอนเนี้ยเราก็เอา dy กำลัง 2 y เนี่ย by dx กำลัง 2 เนี่ย เท่ากับ 6x กำลัง 2 บวก 6 เนี่ย เอาตัวเนี้ยนะฮะ มาแทนเข้าไปในนี้ มันจะได้เป็น 6 X กำลังสองบวก6ลบ 6x กำลังสองลบ6เท่ากับ0เราจะเห็นว่า 6x กำลังสองเนี่ยลบ 6x กำลังสองเนี่ยตัวเนี้ยตัดไปนะครับ บวก6ลบ6ตัดไปเท่ากับ0พอเท่ากับ0เนี่ย ก็คือเราได้คำตอบแล้วว่า y เท่ากับ x กำลัง4ส่วน2บวก 3x กำลังสองเนี่ย เป็น คำตอบ เฉพาะ ของสมการข้างต้น ของสมการ ข้างต้น ไอ้โจทย์แบบนี้คือ หลักๆเลยคือเขาให้เราแสดงนะครับคือแสดงตัวนี้ ว่า พอเอามาดิฟ2ครั้งแล้ว แปลค่าออกมาลบกันเท่ากับ0เนี่ย คือเขาให้เราแสดงประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ